สวัสดีค่ะ อยู่กับ วุ้นเส้นเช่นเคยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เอฟ ซี และ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พิกัดเดิมค่ะ บ้านถนนอำเภอ โคกเหล็ก โอ้ไม่ใช่ ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช น่าจะถูกอะเนาะ ถ้าไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้พามาบุกดง ดงรถสิบล้อค่ะ จากที่เราดูแต่หกล้อกันมา มาเจอแบ็คโฮกำลังจะขึ้นเทรลเลอร์ไม่รู้จะไปไหนค่ะ เทรลเลอร์หัวลากยาว แบ็คโฮขึ้นไปแล้วค่ะ บุญอยู่ข้างบนค่ะ ไม่ได้ลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่า ดูจากสภาพพื้นแล้วมันแฉะมากเลยฝนตก ผมก็เลยอยู่บนรถค่ะ ภาพก็คงจะชัดอยู่เนาะ ผมว่าภาพมันชัดอยู่นะ แต่มันอาจจะมีบางช่วงเบลอๆหน่อย เพราะว่าบุญจะซูม ส่วนเสียนู่นเดิน เลาะรถแบ็คโฮอยู่ข้างล่างค่ะ ตอนนี้รถแบ็คโฮยกตูดแล้วค่ะ ขึ้นเทรลเลอร์แล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะย้ายไปไหน อยู่นี่มันมีสามคันค่ะ มุมนี้นะคะ มุมอีกฝั่งนู้นจะมีอีกสองคันเป็นห้าคันค่ะในบ่อนี้ ขึ้นแล้วไปแล้ว เดินถอยหลัง ขึ้นเทรลเลอร์แล้วค่ะ ชน ตึง มารอดู มารอดูรถเทรลเลอร์เวลาจะขึ้นบ่อ มันจะหวาดเสียวขนาดไหน มารอดูกันค่ะ อ้าว แบ็คโฮขึ้นเสร็จแล้วไหนล่ะคนขับเทรลเลอร์ อ้าว เตรียมตัวมาลุ้นกันค่ะ คนขับเทรลเลอร์ ขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เสี่ยเก็บภาพอยู่ ใกล้มากเลยค่ะ โน่นเสี่ย อ้าว ไปไม่ได้ค่ะ โอ้ จะรอดไหมเนาะ โอ้ ไม่ไปค่ะ เอาละงานนี้จะได้ขึ้นบ่อย ถ้าวุ้นได้ไปอยู่ข้างล่างคงจะมันกว่านี้ค่ะ แต่นี่วุ้นอยู่ข้างบน ออกตัวไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ โอ้ ออกตัวไปแล้วค่ะ ติดแล้ว <laughs> ไม่รอดค่ะ ถอยค่ะ ถอย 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 โอ้ ควันกระโมงเลยค่ะ ขึ้นไม่ได้ค่ะ ไม่ไม่รู้ค่ะ โอ้ ควันออกตรงไฟไหม้ค่ะ เสียกำลังไปดูค่ะ แต่วุ้นได้เหม็นเหม็นควันดำอยู่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าอะไรไหม้ งานเข้าแล้วค่ะงานนี้ งานหมูหมูมันไม่หมูแล้วค่ะตอนนี้ ไม่รู้ว่าอะไรไหม้ ถ้าอยากดูรายละเอียดก็ต้องไปติดตามช่องตีเล็กสายมันนะคะ วุ้นอาจจะเป็นเบื้องหลังของตีเล็กสายมันเลยจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ มาลุ้นกันต่อว่ารถเทรลเลอร์คันนี้จะขึ้นบ่อได้ไหม มารอลุ้นกันค่ะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ